ไปไป เปลี่ยนเป็นแก๊งอะไรเดี๋ยววะ <coughs> เฮ้ยเราเป็นทองหยอดไว้วันนี้เราเป็นทองหยอด เฮ้ยเปลี่ยนเป็นแก๊งทองหยอดไว้ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแก๊งทองหยอดทองหยอดหรือทองสุกวะ X หกหกหนึ่งสี่ที่สามวันนี้เรื่องมึงไอสัตว์ขนมไทยเฮีย สวยสวยไปไปไป สวยสวยโถมีสองคอยดูเลย มันไม่ไหวหรอกนี่เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปหามันใช่ไหมแล้วบอกว่า
อ่า
เดี๋ยวมึงคอยดูเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาทักเราเลยเราบอกว่าอะไรครับกูอยู่แก๊งทองสุกมึงว่ามันจะวิ่งมาหาเราวะ
มามาอยู่แล้วเดี๋ยวก็มา
ไม่มาว่ะไม่มาว่ะ กูแม่งยืนบนรถเลยแม่งรู้ <laughs> แม่งรู้ไอ้เหี้ยแม่งยืนบนรถ
มามามาเลยมาเลยมาเลยมาไอ้หัวฟ้ามาแน่
อืม เออดี ตอนนี้มันกำลังคุยกันว่าไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนเสื้อเสื้อแก๊งแล้ววะเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
ต้องนั้น
เออ อ๋อมันอยู่ข้างในบ้านเว้ย
ใช่
อ๋อรู้แล้วกูรู้แล้วอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นบ้านเหินไว้ที่มันเข้าไปในซอกข้างใน
อะไรเลย
มึงคอยดูว่ากูไปถูกไหม <coughs> เห็นแมปที่รู้เลยอะ แถวๆนี้วะ ถ้าจำไม่ผิด เป็นบ้านที่เหินปุ๊บตรงนู้นปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้ นี่อ่ะใช่ไหม นี่ไอสัตว์กูว่าละ โหลครับอันนี้แก๊งอะไรครับ แก๊งอะไรครับ ใครใส่ชุดแก๊งผมนะครับ นี่ใครใครใส่ชุดแก๊งผมครับเนี่ย
อะไรนะครับ
อันนี้อยู่แก๊งเดียวกันป่ะครับเนี่ย
เดียวกันหรือเปล่าไม่เห็นในทุนชื่อเลย ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อทองหยอดพวกพี่ชื่ออะไรครับ
เองชื่ออะไรเองอ่ะ
ผมชื่อทองหยอดครับ ผมพร้อมมีรี่แล้ว
ใช่เหรอ
ผมมีไม้นะ วันนี้เราไปตีแก๊งไหนครับ
อะไรนะ
ตอนนี้เรามีเรื่องกันประมาณสี่แก๊งแล้วพี่มีแก๊งสีขาวตรงแดนเขียวแก๊งหนึ่ง ฝากเคลียร์ให้ด้วยพี่ตอนนี้ผมจับไปหลายแก๊งอยู่
ฝากจัดหน่อยครับ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยโดนแน่
มึงว่ามันจะตามมาวะไม่หรอกนะ
ตามไม่ใช่รู้จักอยู่แล้ว
ตามปะ เฮ้ยสวัสดีเว้ย ไอ้นี่หัวหน้าแก๊ง
หาพวก สมาชิก
หัวหน้าแก๊งป่ะเนี่ย
แล้วครับ
ฮะ หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งทองสุกป่ะครับเนี่ย หรอ
รออะไรอ่ะ
เอ้ยเอ็งไปเปลี่ยนชุดเดไปเปลี่ยนชุดเด อะไรนะ
เปลี่ยนตรงไหนอ่ะ
เปลี่ยนตรงไหนมาเดี๋ยวมาตามมา เหี้ยแม่งมือใหม่ด้วยนะ <laughs> ไม่เยี่ยมเลย
ไม่เอี่ยมเลยอะแกะกล่องจัด เออ เอ้ยเอาเอาอันนี้ไปบึ้มดีกว่า
เออ
เต็มไอ้นี่ไปเต็มระบบดีกว่า
โอเคแต่บอก
คุณไม่ค่อยรู้เรื่อง
เปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุดเลย เปลี่ยนชุดเลยเว้ยหกหกหนึ่งเว้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยทองสุกมันไปคุยกับไอ้เหี้ยนั่นเว้ยไปนึง
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
<coughs> พวกกูมาละ เฮ้ยพวกกูมาละ เฮ้ยพร้อมยังพวก พวกกูมาละ ไหนคนไหนจะชิงแลนด์พวกคือพวกกูมาละ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งชนกู
กลัวแปลกๆแปลกๆละแปลกๆละ
เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งพวกเดียวกันแท้
เออเป็นกันวะ
รถกูมันจะพังว่ะ
ไหว
ไม่จะล่าเราเว้ย
ไปอย่างชี้ตูด
เต็มเลยเหี้ย เหี้ยเต็มเลยตอน <laughs> ไอ้สัตว์เลยทองสุกเจอทองหยอดไอ้เหี้ย
เออ
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งอุ่นจัดเลย <laughs> แก๊งกูแก๊งกูเสียไม่ได้ครับไอ้เหี้ยแก๊งกูเสียไม่ได้ครับ
ไม่ได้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 
แก๊งกูเสียไม่ได้ครับ อุ้ยเรียบร้อยไปหนึ่งไอ้เหี้ย
หายแล้วนึง
เหี้ยหายไปหนึ่งครับ ไอ้เหี้ยทองสุกแขน <laughs> แขนทองหยอดไอ้สัตว์
เต็มเลยวะ
เต็มบบว่ะ มันเอากูจริงไงเนี่ย รถเราใกล้พังเหรอ
สวย
ไอ้เหี้ยหน้าไอ้เหี้ยหัวกูสั่นวะ เฮ้ยทำไมหัวมันสั่นวะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ไม่เป็นนะ
จังหวะเหิน กินข้าวสวย เฮ้ยกูเป็นไรอ่ะ ไม่มีอะไรกินว่ะมันคืออะไรวะ เมารถเหรอ โหยสัตว์กูจะเล่นไงวะเนี่ย มาดิ ถึงโลกมันจะเหวี่ยงเอากูไม่ลงเว้ย วิไอ้เหี้ย <laughs> สัตว์มองไม่เห็นไอ้เหี้ยแม่งเซ ไอ้เหี้ยมันตามมาอีกเหรอ
ตามตามไปเรื่องนี้ตามไม่อยู่เลย
เฮ้ยหายแล้วคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นไรอ่ะ ยึดแม่งบังคับรถไม่ได้
ใช่เหรอ
เออเหี้ยแล้ว ไอสัตว์มันเมาเนื้อเหรอ
น่าจะเมาเนื้อเติมมาหลายหลุมจัด
อาหารที่กูกินไปมีที่อะไรบ้างวะเนี่ย
<laughs>
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
กลางวันอะ
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยมาแล้ว อะไรมันเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมันจะลงน้ำไอ้สัตว์
เหมือนมันจะเห็นอยู่นะ
มันจะลงน้ำไอ้เหี้ย ฮะมันเห็นอยู่เหรอ
ได้ได้เออไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอ้ยเหี้ยมันมันขี่ยากว่ะ
มันเห็นมันมามันมามันมา
ไอ้เหี้ยรถกูมันขี่ไม่ได้อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
หืมไอ้เหี้ยเอ้ยบังคับไม่ได้ไอ้สัตว์รั่วแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยมันทำไมมันเลี้ยวไม่ได้วะไอ้สัตว์ มันเลี้ยวไม่ได้มันมันขับไม่ได้อ่ะ เฮ้ยมันขับไม่ได้ไอ้เหี้ย เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว คันเร่งเป็นเหี้ยอะไรวะ คันเร่งมันขับไม่ได้มันเลี้ยวไม่ได้เลยมันทำอะไรไม่ได้เลย
เดินทำไมเดินทำไม
ไอ้เหี้ยเอ้ยรถพังว่ะ โอ้ยรถพัง น้ำมันจะหมดไอ้สัตว์น้ำมันจะหมด อุ้ยรถจะพัง
<laughs> สภาพรถไม่ไหวแล้ว
ไปดิ โอ้
บอกแล้วอย่าเดินรอยตามยังเจ๊ตบเม็ดก่อนขึ้นไลฟ์ทุกทีเลยนะจอร์จ
เฮียตกเม็ดเหรอ ฝั่งนู้นมีพาวะวะไม่กูได้ยินเหมือนเสียงรถยนต์วะ จะไม่มาดักเราใช่ไหมวะ
น่าจะดักยังไงก็ดัก
กูได้ยินเสียงรถยนต์วะ เออยังไงมันก็ดักอยู่แล้ว เฮ้ย ไม่รู้เสียงอะไรวะ เสียงรถ เสียงรถไอ้สัตว์ เสียงรถไอ้เหี้ย แต่ไม่รู้ว่าใคร ไม่รถเต็มเลยวะ <coughs> อะไรครับเนี่ยผมอยู่ซัมเมอร์อะไรเอ้าตีผมเรื่องอะไรครับเนี่ยผมเพิ่งมานะ อันนี้เอ้าอันนี้ตีผมเรื่องอะไรครับ สัตว์เนี่ยตี อุ้ย ไอ้ของไอ้จัดมึงไปทำไมอะ เฮีย ไอ้สัตว์กูอยู่เสมอนะเว้ย วู้ เฮียนี่แม่ง มาเดี๋ยวเฮียลงมากูแทงอะไอ้สัตว์ เราก็คุยได้เว้ยเพื่อน อ้ายมันล็อกตอนไหนฮะ ว้าย อุ้ย มาดิสัตว์ หุยเฮียไม่โดนได้ไงฮะเฮียไม่โดนหัวได้ไงวะ เฮ้ยไม่โดนหัวได้ อุ้ย
ได้แล้วได้ได้ตัวแล้วได้ตัวแล้วได้ตัวแล้วไปไปไป
ปะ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 
เฮ้ย เฮียมันไม่โดนหัวได้ไงวะเมื่อกี้ เฮ้ย
อันนั้นคืออีกคนใช่ไหมพี่
เฮียไม่โดนหัวได้ไงวะ ไม่ไม่โดนหัวเว้ย
เอาไปไหนเอาไปไหนสภาวะ
ไม่โดนหัวเลย
ไม่รู้เลย
ไม่โดนหัวได้ไงวะ
เอาไปสภาก็ได้พี่
ไม่ไม่โดนหัวเว้ย
มันเปลี่ยนเสื้อไปเป็นเสื้อเสื้อมั่วแล้วตอนเนี้ย
เปลี่ยนเสื้อไอ้เหี้ยอะไรครับกูลงน้ำกูจะไปกูจะไปร้านเสื้อตอนไหนกูถามจริง ไหนกูขอพูดดิ
เฮ้ยมาขอพูดมาอะพี่มาขอพูดมา
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
รอก่อนนะรอก่อนนะ
โอ้ยเหี้ยแม่งไม่กล้าคุยกับกู <laughs> เชี่ยแม่งเด็กอะ ไอ้เหี้ยจังหวะเมื่อกี้นึกว่าโดนหัวแล้วไอ้เหี้ยแม่งโอ้ยจบเลย
คิดถึงสมัยเก่าว่า
นะ
สมัยที่เรานั่งเล่นคลี่ด้วยกันไง
ไอ้สัตว์กูไม่เคยเล่นขี้เหี้ยมึงไปเล่นกับใครมาเพื่อน เดี๋ยวเรารอให้ใกล้ๆอ่ะว่าเราค่อยดิส <laughs> มันจะได้ใกล้เมืองหน่อยหมอจะได้มาชุบได้ เมืองมึงเปิดเหรอน่าจะเปิดนานนะคนเล่นเป็นพันเลยไม่อันนี้ไม่แน่ใจ วิเฮียมันจะถึงสภานี่หว่า <laughs> เฮียมันจะถึงสภาแล้ว เฮียมันเฮีย ข้างหน้ามันสภาแล้วเนี่ย โอ้ยเฮียเกือบตายผมจะเอากูให้ได้เลยอะใจเย็นดิเพื่อน เฮียมึงว่าหมอมันจะมาปะ โอ้ยเฮียมันมาเฮ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นกูปะวะ เฮ้ยไม่เห็นกูเหรอ เฮีย ใครไอ้เหี้ยถามจริงไม่ไม่ไม่มีใครอยู่เมืองนี้เลยเหรอ <laughs> มาอุ้มกูไปหาหมอดิไม่น่าเห็นเหรอหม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 อรีบมาเลย
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮียแล้วไง โอ้เรียบร้อยเลย โอ้
เจอเจอคนหนึ่ง
อา
คนหนึ่งอยู่ตรงอยู่ตรงกลางถนนเลยอะ
เออ เออ
ได้ได้ได้ละ
เออ กูไม่รอดละ เออ ดิดเหรอไม่เป็นไรให้ตามเป็นตามเกมไปตามเกมไป
จอร์ดไม่เอาเพื่อนไม่เอาฝูงเลยวะแย่แย่
ตามเกมไป ตามเกมไปตามเกมไป <coughs> ตามเกมไปเดี๋ยวลุกขึ้นมาหรอกเออ นี่ผมไปแล้วครับเนี่ยผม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 จำอะไรไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลุกขึ้นมาเราบอกเออนี่ผมเป็นอะไรครับเนี่ย ผมจำอะไรไม่ได้ เฮียแม่ง เฮ้ย อันนี้เอาไปไหนอะ เฮ้ยเอาวะ เฮ้ยเอาไปไหนวะ อ๋อสัตว์โดนนึ่งแล้วคนหนึ่ง โดนทอดบ่อยอะ <coughs> แกล้งบ้าเออแล้วบอกอ้าวอ้าว อ๋อเออบอกเป็นคนบ้าครับ ผมผมเป็นคนบ้าที่สติมาเด เพราะสติไม่ดี เอามันเอากูไปไหนอะ
เข้ามาเลยเข้ามา
ไอ้
<coughs> เมาใส่มันเลยเหรอ เอออย่าต้องเมาใส่มัน
เดี๋ยวเจอแก๊งบอสจอร์ดชื่อแก๊งหมอยทอง ห้าร้อยห้าสิบ
เย้
เข้าเลย
ห้า
ฝากล็อกประตูด้วยครับพี่
อ๋อนี่คืออะไรวะ เอากูมาต้มเหรอ ได้ชุบแล้วเว้ย
ครับใส่สูตรมั่วทำไม
เอ้ย
สูตรมั่วทำไมครับ
ผมผมผมยังไม่ทานอะไรเลย ผมเพิ่งมาเนี่ยผมเพิ่งมาที่นี่ผมยังไม่ทานอะไรเลย
ไหน
ใส่เสื้อหน่อยครับเราใส่เสื้อหน่อยครับ
จริงหรือเปล่าลองถอดลองใส่เสื้อให้ดูหน่อยสิ
เอาว่ายังไงครับนี่ ไหนมาคุยกันหน่อยสิ
นั่นครับนั่นนั่นนี่เห็นไหมครับสภาเนี่ย
แม่ โอ้โห
นั่น ว่ายังไง
ลองเช็คชื่อครับไม่มีชื่อ
อะไรนะคะ ก็ผมผมไม่ทานอะไรเลยผมไม่รู้เรื่องอะไร
แล้วเราไปใส่สูทเขาทำไมครับ
บ้าผมผมผมไม่รู้เรื่อง
ตรงนี้ได้อ่านกฎก่อนเข้าประเทศไหม
ผมผมไม่ใช่โคทา
อ่าสาระหน่อยได้ไหมครับ
ผม ผมไม่ใช่โคทาอันนี้จริงๆเลยผมไม่ใช่โคทา ผมเป็นผม
แล้วได้อ่านกฎก่อนเข้าประเทศไหม
ผมอ่านไม่ออกผมไม่ใช่โคทา ผมเป็นคาเม
อันนี้
อ่าพี่ชายลองใส่เสื้อสิ
ticket แอดมินเลยก็ได้ครับ
ลองใส่เสื้อหน่อยสิใส่เสื้อหน่อย
คงนี้ไม่มีเตื้อ
จริงหรือเปล่า
คงนี้โคบ้าเดียกาโคบ้าเดกา
ผมผมจะเก็บไปแล้วแอดมินทำมา
โอเคครับ งั้นก็เดี๋ยวรอก่อนเนาะ
อะไรคือที่เกะ ที่เกะทำมา
คล้ายๆนักเก็ตน่ะเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาส่ง
แต่ผมไม่รู้เรื่องจีจีนะผมเพิ่งมาใช่ไหม
อันนี้ใส่เฉยๆหรือว่าเขาใส่ไปทำอะไรมาบ้างครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับน่าเห็นเห็น
ไม่ได้ ไม่
เห็นเพื่อนบอกเขาเขาใส่ไปอ่า
เขาพูดไปหาเรื่องสูตร
อย่า
หาเรื่องแก๊งคุณ
อย่า
แม่เกี่ยวครับ
อย่าไม่ได้ทาอะไรเลย
จริงหรือเปล่า
สีขาวสี
จริงหรือเปล่า
จีจ
ขาวแก๊งไหนคีรับ
เดี๋ยวเห็นเห็นเขาบอกว่ายืนอยู่แลนแลนเขียวนะครับยืนอยู่แลนเขียว
ถ้า ถ้าถ้าไม่เชื่อก็ไปถามได้
ได้เลย
สามารถไปถามได้เลยว่าทาอะไรหรือเปล่า
ไอ้พี่ ไอ้ตอนตอนตอนที่แลนเขียวที่ผมพาพี่ไปพารถไอ้เขาพูดอยู่นะว่าแก๊งกูมาแล้วแก๊งกูมาแล้วเนี่ย
กูมาหรือเปล่ากูมากูมาดังกูมาดัง
มาแล้ว
กูมาดำ แล้วผมต้องทายยังไง ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย โทร โทรโทรหาข้า
สภาชูครับสวัสดีครับ
ฮะ
ครับ
โทรหาข้า
หมอแม่งจะเบิ้ลเงินกูบอกว่าอย่ากดเคสเล่นกูยัง
หมอจะเบิ้ลหมอจะเบิ้ลเงินไอสัตว์และข้าต้องช่วยเราได้
ไม่มี
เมื่อลา เมื่อลาโผเมื่อลาเมื่อลาโผจะออกไปได้โผจะไปทำมาหากิน ช่วยช่วยด้วย ช่วยช่วยด้วย อุ้ยแม่งหลอกท่าน สาสวัสดี
สวัสดีครับ
สสวัสดีค่ะ
ครับ
ว่าไงครับ
นี่เราอยู่แก๊งเขาเหรอ
อ๋อผม ผมผมไม่ใช่โกธาผมไม่ค่อยรู้
รู้อะไรเอ่ย
ผมผมไม่ใช่โกธาผมผมไม่รู้
ไม่รู้อะไร ไม่ได้ถามเลย
ก็เห็นถามว่าเราอยู่แก้เหรอผมผมผมไม่ใช่โกธาผมไม่รู้
เอาแล้วฟังภาษาไทยได้ไง
ลูกคือเป็นลูกคือ
ครึ่งครึ่งอะไรเอ่ยอ๋อ คือขออยู่ใกล้ได้ไหมเนี่ยคือขออยู่ใกล้ได้ไหมคือทำไมต้องเดินหนีด้วย
ครึ่งเมียงมาครึ่งเหม็ง ครึ่งเมียงมากับครึ่งเหม็ง ชั่วชั่ว ชั่วด้วย เฮียจะหลุด
ดอกจันดอกจันดอกจันไม่ไหว แล้ว
โอ้ย
ห้าห้าห้า
โอ้ยเหี้ยแม่งถ่ายหน้ากูลงเว้ย
ห้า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 
ไม่เหมือนคนเมียนมานะน่าจะคน
ห้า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 
คน มีกากูอะ
ห้าห้า
เฮียรูจมูก <coughs> โอ้ย อย่างนี้ ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อ ฮัลโหลเพื่อ เรา
<laughs>
เราต้องทำยังไง
เราจะเป็นเด็กดีแล้วเราก็จะกลับมาเอาคืน
<laughs> เราจะได้ออกจากที่นี่หรือเปล่า
เรามอบไปก่อนก็ได้เราเดี๋ยวเราขนมาชุดใหญ่
<laughs> ได้ได้เลย
เดี๋ยวไปมอบไป
อู้
จบไป
อู้เมีย
ฮัลโหลครับแอดมินก๋วยจั๊บ
เมียเสื้อขาวมาเมียเสื้อขาวมา
แอดมินก๋วยจั๊บ
ขอเต็บระบบครับ
นักนักคู่หรือน้าสา
อันนี้ อันนี้เราน่าจะคุยรู้เรื่องนะ
ก๋วยจั๊บน้ำส้ม
ขอหลักคำปวดท้องหมดแล้วพวก ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มามาผมเป็นลูกครึ่ง
นี่นะลูกครึ่งเหมือนกันเนี่ย อันนี้สามสามครึ่งเลย
จะโผถอดชุให้ก็ได้
ฮัลโหลว่าไงครับ
ว่า หวัดดี
หวัดดีจ้า
มิงมิงกระบา
เอ๊ะ เอ็งพูดภาษาอะไรเนี่ย
มิงกระบา
อะไรใครจะกระบา เกิดเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
โอ้
ใส่สูตรมั่ว
ได้ครับ
ยายาเลยยาเลยยาแม่สา
ไหนลองใส่ชุดสี
ยาแม่สา
จะสาทำไมไม่มีผม
ยายาแม่สาเลยเมื่อคืนกินเมื่อคืนดื่มมาเยอะยางแม่สาเลย
โอ้ ในแล้วถอดทำไมครับเนี่ย
หรอ
ถอดชุดทำไมครับเนี่ยฮะ
หรอ
มัน
หรอ
อนาจารนะครับฮะที่สาธารณะนะเนี่ย รบกวนใส่ชุด
สาสาละ
โอ้โห
มาใส่แล้วก็มานี่มา
โอ้โหไม่ใช่โคทา โผทาอะไรได้บ้า จะโผไปไหน
อันนี้มานี่มานี่มาอยู่ด้วยกัน
เอาเพื่อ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 มาด้วยเพื่อ เอาเอาเพื่อผมมาด้วย
แล้วทำไมไปใส่ชุดเขาน่ะ
เมี่ยงพระเมี่ยงพระ
จอดพูดภาษามั่วมั่วใส่มันดี้ให้มันงง
ขโมขโมขโม สัตว์ อุ้อุ้มเป็นลูกอะไรเฮีย ไอ้เฮีย โห ป้าป้าเหรอสัตว์ ไอ้เฮียจะรั่ว
เราไปถอดชุดด้วยนะครับ
ได้
ถอดตรงนี้เลยครับเดี๋ยวนะให้ถอดตรงนี้เลย
ไม่ไม่ใช่ถอดแบบนี้
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
เรียกเรียกอะไรเพื่อนเรียกอะไรเพื่อนเรียกอะไรเพื่อน
โอเค หล่อเฮียอะไร
ห้าสามศูนย์เนี่ย
จอดเหลียงแรกดอกจันดอกจันดอกจัน
ละละพอจากาพูเล่ อย่างนี้อย่างนี้โดอะไรมา โอ้ยไอ้เหี้ยกูเป็นไรเนี่ย
โอเค
ไอสัตว์ โอ้ หมออะไรไม่เห็นเลย
มันเป็นคำสาปของชุดอะ เองใส่ปุ๊บเองก็จะเป็นตัวนี้ปั๊บแหละ
อย่างนี้ทาอะไรได้บ้าง ฟาดได้วะ โอ้โห
เองเอาพุงไปถูขาสภาเขาทำไมอนาจารวะ
ที่ทู่ที่ทู่ไม่ใช่พุง <laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยไอสัตว์ เฮ้ยกูเองกูเองโอ้มองมองอะไรไม่เห็นเลย
อ๋ออ๋ออ๋อมานี่มานี่
หืม เพื่อนกูไปไหนอ่ะ <coughs> กระตัก กระตักกระตัก กระตักกระตัก เพนกวินร้องแบบนี้หรือเปล่า ช่วยกูด้วยกูไม่อยากเป็นในตัวนี้แล้ววะ กูจะไปทำอะไรใครวะเนี่ยเพื่อน แล้วนึงนะเพื่อนพาวอยู่ไหนวะเพื่อน กระตักกระตัก กระตักกระตัก
ว่ากำลังเสิร์ฟเรามาแล้วว่ะ ใช่ป่าวะ
มาแล้วเว้ย กำลังเสิร์ฟเรามาเว้ย มาเว้ยนำทัพด้วยเพนกวิน ไอ้สัตว์เพนกวินขี่รถไม่ได้เว้ย เพนกวินขี่รถไม่ได้เว้ยเพื่อนเฮ้ยเฮียแล้วกูทำไงอะครับผมอยากเป็นคนอะ
ไม่ได้มา
แม่งแม่งแม่งขึ้นไม่ได้ว่ะเพื่อน <coughs> เออมันรับมันรับไม่ได้
พวกไปตีแก๊งวะ
ผมผมอยากเป็นคนนะครับ
ตีแก๊งวะพวก
ผมอยากเป็นไก่แจ้แล้ว
ฮัลโหลครับอันนี้เพนกวินหรือหรือไก่ครับ
ไก่เลยครับ
อ๋อไก่ทำไมขาสั้นจัง
พี่ไก่ร้องยังไงอ่ะ
กระตากกระตาก
โอ้
คือหนูไม่เคยเห็นไก่ตัวไหนมันขาสั้นแล้วตัวก็อ้วนขนาดนี้มาก่อน
รอก่อนรอรอโตก่อน
ไหนโตได้ไหมอ่ะ
โอ้สุดเลย
ไข่
โหลนมาเลย
หัวไข่เลยวะเหี้ย